ตอนนี้ปั่นจักรยานอยู่นะครับ หน้าวัดไผ่ล้อม ชวบ รถเดินทางเดียว แต่วันนี้เราปั่นจักรยานมา
ลูกชิ้นปิ้งกินบุรีรัมย์ สดสะอาดอร่อยลูกชิ้นปิ้งกินบุรีรัมย์อร่อยมาก มาถึงกันแล้วครับหนึ่งไม้ละสามบาทสามบาทสามบาทเท่านั้น ลูกชิ้นที่บำนาญ
โอ้ คนคึกคักมากเลย วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด
หอยทอดเมืองสมุทรขายราคากันเองเพียงห่อละสามสิบบาทเท่านั้นหอยทอดเมืองสมุทรอร่อย
ผ่านงานมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูรอบขากลับด้วยนะครับ อันนี้ไปซื้อ ข้าวต้มกระดูกหมูซอยสี่ ว้าว ตรงนี้นะครับเป็นแยกนะครับ อันนี้ ทางเลี้ยวเข้าไปวัดไผ่ล้อมอะครับ ที่มีงาน เห็นไหมครับ มีไฟประดับเรียบร้อยเลย ตอนนี้ยังไม่ถึง งานองค์พระนะครับ ตรงนี้วัดไผ่ล้อมเขาจัดก่อนนะครับ น่าจะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขากลับ รถติดน่าดูเลย โอ้เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปดูด้านซ้ายมือดีกว่า โอ้ร้านเยอะ มีคอนเสิร์ตด้วย ตรงนี้จริงๆแล้วเขาเป็นลาน ลานจอดรถนะครับ แล้วเขาก็มาตั้งสวนสนุกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววนดูข้างในหมดเลยอะ จะไปวนดูอะ โอ้เด็กๆมาเที่ยวก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปวนทางโน้นดีกว่า ด้านขวามือ
ที่นอนปิกนิกกับหมายใหญ่ๆ ที่นอนปิกนิกหมายใหญ่ๆเลือกได้นะฮะรอบนี้เรียบร้อยแล้วไม่รอไม่ช้า พร้อมนะฮะ เริ่มแรกครับ เรียบร้อยนะครับไปเลยนะฮะไปเลยนะครับ
อันนี้อะไรฮะอันนี้บิงโก
หมายเลขแรกล้วงขึ้นมาจกขึ้นมา
บิงโกมีปลาโป่งด้วย
ยี่สิบครับ หมายเลขยี่สิบครับมีซ้ำบางซ้ำมีเบิ้ลบางเบิ้ลมีสองช่องบางสองช่องนะฮะไปกันต่อครับไปกันต่อ สิบแปดครับเห็นนะสิบแปดนะครับสิบแปด
อ๋อยักษ์ครับ มาเดี๋ยวเราไปล้อด้านซ้ายมือกันต่อครับ
ขยับให้หน่อยดิ มาเลยสุดสุดบอสสุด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  สี่สิบบาทครับ ตอนนี้พี่ได้เดี๋ยวตัวใหญ่เลยครับพี่ตัวนะลองนั่งเล่นได้เลยครับพี่ ให้ลองฟรีไม่เสียตังค์พี่ชายให้ลองก่อน ให้นี้ได้เลยหนึ่งตัวใหญ่
โอ้คนได้รางวัลก็เยอะนะครับเนี่ย
ลองใหม่ดิ ลองใหม่ลองใหม่
โอ้ใครอยากกินปลาหมึก แล้วก็มาโผล่อีกซอยหนึ่ง ใครอยากได้เป็ดมั่งนี่ ตรงนี้นะครับก็เป็นลาน ลานเครื่องเล่นที่เราผ่านมา เดี๋ยวไปวนใน วัดไผ่ล้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าประตูวัดกัน
ครูบาอาจารย์ของท่านสั่งมาผิดสอนมาผิดนะจึงทำให้ท่านคิดผิดเมื่อเจอพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจึงได้นะสละทางโลกเข้าสู่ทางธรรมและได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบรรลุเป็นพระอรหันต์
โอ้ยเมื่อยมืออุ้ย
แล้วก็มีการให้ญาติโยมไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
เดี๋ยวเราพาไป
ด้วยการตักบาตรสตังร้อยแปดทำบุญตามแต่ศรัทธาราคาน้ำใจญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ดอกไม้ นะดอกไม้ธูปเทียนเรามีบริการเรียกว่าเรามีบุญให้ทำมีกรรมให้สร้างมีความดีทุกอย่างให้โยมได้ทำเราทำบุญเบื้องล่างเอาไปสร้างเบื้องบนทำบุญหลายหน ได้กุศลหลายทีทำบารมีทำบุญหลายทีได้บารมีหลายต่อเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดีเป็นวินาทีทองของท่าน เขาบอกว่าญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านจำไว้ว่าผักงามให้รีบเด็ดเห็ดงามให้รีบถอน เจอกองบุญกองกุศลที่ไหนให้รีบทำเพราะเรานะประมาทในชีวิตไม่ได้นะเราประมาทในชีวิตไม่ได้เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าตรัสรับรองเป็นภาษิตเอาไว้ว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปาทินันตินะแปลให้โยมเข้าใจง่ายๆว่าเรานั้นมีบุญเป็นที่พึ่งบุญนั้นเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญนั้นเป็นมิตรคอยพิทักษ์คอยรักษานะบุญจะเป็นของติดตามตัวจะเป็นรั้วติดกันภัยเราไม่ให้เราเนี่ยประสบพบเจอแต่สิ่งไม่ดี
ก็ พามาเกือบ
เพราะว่าสิ่งไม่ดีจะโดนบุญนั่นขจัดนะปัดเป่าให้มารายหายสูญไป
พามา
แล้วโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันดี
ด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับกันเลยนะครับผม
ดีอย่างไรท่านทั้งหลายวันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ด
วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ชมคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีนะครับ
นะเป็นวันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกาย น นะเป็นวันครบรอบอายุวัฒนมงคลหรือเจริญอายุวัฒนมงคล ของหลวงปู่พูลอัตตระโขอดีตเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมของเรา หลวงปู่พูลอัตตระโข ถ้าสิบกว่าปีก่อนญาติโยมท่านสาธุชนจะได้ยินชื่อเสียงกันมากเพราะท่านเป็นพระเถระผู้มีเมตตา นะเรียกว่าเป็นพระเถระผู้มีเมตตาให้ นะให้อย่างเดียวใครมาขอให้ทำอะไรไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลหรือสาธารณะ
ตอนนี้ผมอยู่หน้า ซี เจ นะครับ ซี เจ หน้าวัดไผ่ล้อม อยู่นครปฐมนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้ว โอ้รถเยอะมากเลยอ่ะ มาเลี้ยวกลับบ้านกันดีกว่า บ้านผมกับวัดไผ่ล้อม ห่างกันประมาณ เอ่อ น่าจะประมาณโลเดียวครับ ไม่เกินนี้ อันนี้โรงเรียนวัดไผ่ล้อม โอ้ทางนี้ก็มีร้านค้านะครับ เขาก็น่าจะมาตั้งเต็นท์ทยอยตั้งเต็นท์กันนะครับเนี่ย อันนี้ก็รถจอดนะครับ มาจอดรถในโรงเรียนวัดไผ่ล้อมก็ได้นะครับ ซ้ายมือทางนี้ นะครับ ที่จอดรถก็พอมีนะครับ ในนี้จอดได้ นะครับ นี่นะครับ จอดในโรงเรียนนะครับ แล้วก็จอดตามทางตรงนี้ก็จอดได้ ก็ตอนนี้ปั่นจักรยานกลับบ้านครับ ขี่ช้าๆครับ ขี่น่าจะประมาณแค่ ห้าหรือสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่อันตรายครับ ครับผม